กินอย่างไรให้ไตแข็งแรง ต้องรู้ 4 เทคนิคนี้ห้ามพลาดนะคะ ในปัจจุบันเนี่ยคนไข้เป็นโรคไตกันมากเลย เพราะอะไรคะ อาหารการกิน การดูแลตนเอง ความเครียด สิ่งแวดล้อม วันนี้ล่ะค่ะ พี่ปลาจะมาแนะนำในเรื่องของ 4 เทคนิคกินอาหารอย่างไรให้ไตของเราแข็งแรง มาฟังพร้อมกับพี่ปลาเลยนะคะ การมีสุขภาพร่างกายที่ดีนั้นนะคะ พี่ปลาบอกเลย ส่วนหนึ่งก็มาจากอาหารการกินของเราค่ะ หากเราเลือกกินอาหารที่ดีมีประโยชน์ ก็จะทำให้สุขภาพของเราดี แล้วก็ห่างไกลจากโรคร้ายต่างๆ ซึ่งโรคที่เกี่ยวข้องกับอาหารการกินก็คือโรคไต เพราะในความเป็นจริงแล้ว โรคไตสามารถป้องกันและชะลอได้นะคะ วิธีการมีดังนี้คือ 1. ดูแลสุขภาพของเราให้ดีอยู่เสมอ 2. ตรวจคัดกรองบุคคลที่มีความเสี่ยงสูงว่าจะเป็นโรคไต เข้ารับการวินิจฉัยและรักษาอย่างทันท่วงที 3. ผู้ป่วยที่เป็นโรคไตแล้ว ก็ควรได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดและต่อเนื่อง เพื่อชะลอการดำเนินของโรค คราวนี้มาดูเลยค่ะ ใครบ้างที่จะเสี่ยงเป็นโรคไต 1. เป็นโรคความดันโลหิตสูง อันนี้สำคัญนะคะ ใครที่เป็นโรคความดันโลหิตสูง พี่ปลาจะพูดอยู่เสมอเลยว่าให้รักษาอย่างต่อเนื่อง เพราะโอกาสที่จะส่งผลที่ไตเนี่ยมันสูงมากเลย 2. น้ำหนักตัวเกิน 3. สูบบุหรี่ ใครที่มีการสูบบุหรี่บ่อยๆ บุหรี่ไม่ได้มีประโยชน์กับร่างกายเลยนะคะ และจะส่งผลให้กับร่างกายหรืออวัยวะต่างๆนี้ทำงานได้ลดลง 4. มีประวัติคนในครอบครัวที่เป็นโรคไต 5. เป็นโรคเบาหวาน 6. สำหรับในรายที่อายุเกิน 50 ปี อันนี้สำคัญมากๆเลยค่ะ หรือในบางครั้งนะคะ ผู้ที่รับประทานยาต้ม ยาโม่ ยาลูกกลอน ยาสมุนไพร ยาจีน ยาชุด ยาแก้ปวดและอาหารเสริม ซึ่งในยาเหล่านี้ก็มีสารบางชนิดที่ทำให้ไตวายได้ พี่ปลาจะแนะนำทุกๆท่านเสมอเลยว่า เวลาที่เราจะหาซื้ออะไรมาทาน หรือมาเสริมพลังนะคะ หรือมาบำรุงร่างกายต้องเช็คดูดีๆว่า สิ่งเหล่านั้นเนี่ยไม่เกิดผลเสียกับร่างกายของเรา เพราะว่าอะไรนะคะ ถ้ามีสารบางอย่าง ที่ทำให้ไตของเราทำงานหนักขึ้น ก็อาจจะทำให้เกิดภาวะไตวายได้ค่ะ ถึงตอนนี้แล้ว พี่ปลาอยากจะบอกว่า แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ อย่าลืมนะคะ ไตเนี่ยเป็นโรคที่สำคัญมาก ถ้าใครป่วยเป็นโรคไต ใครมีภาวะความการทำงานของไตที่ผิดปกติแล้วพี่ปลาบอกได้เลยว่า อาจจะทำให้เรานี้ต้องดูแลสุขภาพของเราอย่างหนัก เพราะฉะนั้นดูแลไตให้ดีนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยค่ะว่าการดูแลนั้นมีอย่างไรบ้าง ตามพี่ปลามาเลยนะคะ แนวทางการดูแลไตให้แข็งแรง 1. ลดน้ำหนัก พี่ปลาบอกเลยว่าก่อนอื่นเราต้องเช็คดูนะคะว่าเรามีน้ำหนักตัวเกินหรือไม่ โดยคำนวณคร่าวๆว่าถ้าเราสูง 150 เซนติเมตร เราควรจะมีน้ำหนักประมาณ 40-50 กิโลกรัม ถ้าสูง 160 ก็น้ำหนักก็ 50-60 กิโลกรัม หากมีน้ำหนักเกินกว่าที่กล่าวแล้วก็มีโอกาสที่จะเสี่ยงเป็นโรคไตได้มากกว่าคนอื่นนะคะ หรือถ้าเป็นโรคไตอยู่แล้วก็จะส่งผลให้ไตเสื่อมมากยิ่งขึ้น ดังนั้นหากมีน้ำหนักเกินก็ควรลดน้ำหนักลงประมาณ 5-10% ของน้ำหนัก เริ่มต้นเช่น ถ้าสูงนะคะ 150 เซนติเมตร น้ำหนัก 60 กิโลกรัม ก็ควรจะลดน้ำหนักลงเหลือ 57 หรือ 54 กิโลกรัม เพื่อทำให้สุขภาพของไตเนี่ยของเราดีขึ้นค่ะ และที่สำคัญเลย พี่ปลาพูดเลยนะคะ ค่าความดันเลือดของคนทั่วไป ค่าบน ก็จะอยู่ที่ 90-120 มิลลิเมตรประหลอด ส่วนค่าล่างก็ประมาณนี้ 60-80 มิลลิเมตรประหลอด ถ้าค่าความดันตัวบนมากกว่า 140 และตัวล่างมากกว่า 90 ก็จะจัดว่ามีความดันเลือดสูง คนที่มีอายุมากกว่า 60 ปี ควรคุมให้ค่าตัวบนนี้น้อยกว่า 150 นะคะ ส่วนค่าตัวล่างก็น้อยกว่า 90 หรือต้องไปพบแพทย์ถ้าเรามีอาการผิดปกติมีค่าความดันสูงขึ้น คนที่อายุน้อยกว่า 60 ปี ก็ควรควบคุมให้ค่าความดันตัวบนเนี่ยน้อยกว่า 140 ส่วนค่าล่างน้อยกว่า 90 ส่วนคนที่เป็นโรคไตควรต้องควบคุมค่าความดันเลือดให้ต่ำกว่านั้น ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของแพทย์โรคไตว่าจะต้องควบคุมความดันอยู่ที่เท่าไหร่ พี่ปลาถึงได้พูดย้ำเสมอว่าถ้าใครมีการผิดปกติหรือมีโรคประจำตัวอยู่ เราจะต้องตรวจรักษาอย่างสม่ำเสมอต้องไปพบแพทย์ตลอดนะคะ อย่าขาดยาอย่าขาดการนัด ซึ่งมันจะมีผลต่อสุขภาพของเราค่ะ แนวทางการควบคุมความดันเลือดมีหลักการดังนี้ 1. ลดน้ำหนัก พยายามลดน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ หากลดน้ำหนักได้ 10 กิโลกรัม จะสามารถลดความดันเลือดได้ 5-20 มิลลิเมตรประหลอด 2. ควบคุมอาหาร อันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ควบคุมอาหารเพื่อหยุดความดันเลือดสูง พี่ปลาบอกเลยว่าเราจะให้เห็นภาพเลยนะคะ ถ้าจานข้าวเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 6 นิ้ว แบ่งออกเป็น 4 ส่วน ครึ่งหนึ่งของจานจะเป็นผักและผลไม้ คนไข้ที่เป็นโรคไตควรกินผักมากกว่าผลไม้ค่ะ และที่สำคัญ บอกได้เลยนะคะว่า การที่เราเนี่ยดื่มนม1แก้ว หรือกินเนื้อสัตว์ประมาณ100 กรัมเช่นอกไก่ หมูไร้มันอาหารทะเล เราก็จะต้องหลีกเลี่ยงการกินเนื้อสัตว์เนื้อแดงนะคะ แล้วก็ อย่างที่บอกต้องดูระยะเวลาหรือระยะของโรคไตที่เราเป็นด้วยเราเป็นระยะไหน สิ่งที่สำคัญมากๆก็คือปรึกษาแพทย์ค่ะ อาหารบางอย่างเราทานได้หรือไม่ ทานแล้วจะเกิดผลเสียกับเราหรือไม่นี่สำคัญมาก อาหารที่ช่วยให้ความดันเลือดลดลงก็คือ ผักและผลไม้ที่มีโพแทสเซียม เช่นคะน้าสุก ผักโขมลวก แครอทสุก ผักกาดหอม มะเขือเทศ ฟักทอง บรอกโคลี มะระจีนสุก ฝรั่ง สตรอเบอรี่ ขนุน แคนตาลูป แตงโม เป็นต้น แต่ที่สำคัญอย่างที่พี่ปลาเน้นและย้ำแล้วต้องขึ้นอยู่กับระยะของโรคด้วยนะคะ ว่าระยะของโรคเราเนี่ยอยู่ในระยะไหน อาหารบางอย่างก็ต้องปรับเปลี่ยนตามระยะของโรคด้วยค่ะ ข้อถัดมาก็คือการลดเค็ม การรับประทานโซเดียมน้อยกว่า 2,000 มิลลิกรัมต่อวัน หรือเท่ากับเกลือ 1 ช้อนชาต่อวัน ซีอิ๊วหรือน้ำปลาก็ประมาณ 4-5 ช้อนชาต่อวันค่ะ นอกจากนี้ความเค็มยังมีที่ไหนบ้างคะ น้ำปลา ซีอิ๊ว ชีส เกลืออาหารกระป๋อง ซุป เบคอน หมูแฮม ขนมกรุบกรอบ กะปิ ปลาร้าของหมักดองต่างๆ นอกจากนี้ผู้ป่วยโรคความดันเลือดสูงควรออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ โดยออกกำลังกายอย่างน้อย 30 นาทีต่อวัน รวม 150 นาทีต่อวันนี้สำคัญมากเลยนะคะ การออกกำลังกายจะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงขึ้น ข้อถัดมาก็คือลดน้ำตาล ค่าระดับน้ำตาลในเลือดขณะอดอาหาร ค่าปกติอยู่ที่ 70-100 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร การที่จะควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้ปกติได้ ควรเลือกกินอาหารกลุ่มคาร์โบไฮเดรตในปริมาณที่เหมาะสม รวมทั้งควรเลือกอาหารกลุ่มคาร์โบไฮเดรตที่มีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำกว่า 55 เช่น ข้าวซ้อมมือ ข้าวสาลี ขนมปังโฮลวีต นมสด นมพร่องมันเนย โยเกิร์ตไขมันต่ำ แครอท ข้าวโพดหวาน น้ำผึ้ง เป็นต้น ผลไม้ที่ควรกินได้ เช่น แอปเปิ้ล สตรอเบอรี่ เชอร์รี่ ส้ม ลูกแพร แก้วมังกร ฝรั่ง กล้วยน้ำว้า มะม่วง และองุ่น ผลไม้ที่ควรหลีกเลี่ยงได้แก่แตงโมและอินทผลัม พี่ปราเน้นเลยนะคะ อาหารต่างๆเนี่ย อีกครั้งบางครั้งขึ้นอยู่กับระยะของโรคที่เราเป็นด้วย ว่าเราเป็นโรคไตระยะไหน ถ้าเราเป็นในระยะบางระยะที่ระยะท้ายแล้ว อาจจะต้องงดผลไม้บางอย่าง ซึ่งแพทย์จะดูจากค่าผลเลือดนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ค่าผลเลือดเราแล้ว เอ๊ะ ตรงนี้เราทานไม่ได้เราก็คงจะต้องงด อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญและจำเป็นมากๆ ถึงได้บอกว่า เอ๊ะ บางคนทำไมเขาไม่เหมือนกับอีกคนหนึ่งเลยนะคะ ในการงดอาหารจะไม่เหมือนกันล่ะค่ะ เพราะค่าผลเลือดของเราแตกต่างกัน ถึงตอนนี้ พี่ปลาต้องเน้นและย้ำค่ะ ปีนี้คุณได้ตรวจสุขภาพประจำปีหรือไม่ คุณได้ตรวจสุขภาพประจำปีหรือยังและที่สำคัญก็คือ แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นกำลังใจพี่ปลานะคะ เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกันเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลานะคะ เชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์ กดแชร์
กดติดตามกดกระดิ่งกิ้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 งช่อง
กดกระดิ่งกิ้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 ง ช่อง YouTube Healthy
YouTube Healthy Fit เชื่อพี่ปานะคะ
เชื่อพี่ปานะคะ